สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่นก
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกับรายการมุมหมอพืชยูนิไลฟ์รายการที่จะให้คำปรึกษาปัญหาพืชกับเกษตรกรกันนะคะ และคำถามในวันนี้นะคะพี่นกมาจากเกษตรกรผู้ปลูกส้มโอค่ะ เขาพบว่าใบส้มโอของเขาเนี่ยมีสีขาวๆอะค่ะเคลือบอยู่ที่ใบ แล้วก็มีหนอนตัวเล็กๆด้วยนะคะ ลักษณะแบบนี้เกิดจากหนอนอะไรคะ
ลักษณะแบบนี้นะคะ เขาเรียกว่าหนอนชอนใบ หนอนชอนใบนะคะ เป็นผีเสื้อกลางคืน มันจะบินมาวางไข่ทั้งบนใบและใต้ใบนะคะ ลักษณะการวางไข่จะเป็นการวางไข่เดี่ยวๆ มันจะใช้เวลาประมาณ 3-5 วันค่ะ ไข่ก็จะฟักออกมาเป็นตัวหนอนนะคะ ตัวหนอนก็จะแทรกเข้าไปในเนื้อเยื่อใต้ใบนะคะ ก็ไปอยู่ทำลายเนื้อที่เนื้อเยื่อใต้ใบประมาณ 5-10 วันนะคะ ก็ตอนนี้ค่ะ มันก็จะทำให้ใบเสียหาย รูปร่างบิดเบี้ยวนะคะ หรือว่าใบหงิกงอ ทำให้พืชไม่สามารถสังเคราะห์แสง หรือว่าเจริญเติบโตไปได้ ถ้าเกิดขึ้นมากๆนะคะ โดยเฉพาะในช่วงของกำลังทำใบอ่อนนะคะ เพื่อจะสะสมอาหาร จะสร้างความเสียหายให้กับส้มโออย่างมากเลยค่ะ
เรามีแนวทางที่จะป้องกันหรือว่ากำจัดอย่างไรบ้างคะพี่นก
วิธีการในการที่จะเลือกใช้สารทำลายนะคะ ให้ดูแบบนี้ค่ะ ให้ดูปริมาณการทำลายนะคะ มากกว่า 3 ใบต่อ 1 ยอด หรือ 50% ของยอด แสดงว่า หนอนชอนใบเนี่ยมีการระบาดที่รุนแรงนะ ควรมีการที่จะใช้สารในการป้องกันกำจัดค่ะ หากพบการทำลายของหนอนชอนใบนะคะ สารตัวแรกเลยคือ แนะนำให้ใช้ข้าวดาวค่ะ ข้าวดาวมีคุณสมบัติเป็นสารดูดซึมและแทรกซึม จะสามารถกำจัดหนอน แล้วก็ แทรกซึมอยู่ในใบพืชได้อย่างยาวนาน ทำให้ตัวผีเสื้อของหนอนเนี่ยไม่สามารถที่จะมาวางไข่เข้าไปทำลายใบส้มโอได้อีก สารอีกตัวหนึ่งก็คือไอมิดา สารตัวนี้เป็นสารถูกตัวตายนะคะ แล้วก็สามารถที่จะดูดซึมเข้าไปในใบพืช ถ้าหากพ่นไปโดนผีเสื้อเนี่ย ผีเสื้อก็จะตาย แล้วก็ ตัวหนอนนะคะที่อยู่ใต้เนื้อเยื่อพืชก็จะตายด้วยค่ะ ซึ่งในลักษณะของการทำลายของหนอนชอนใบส้มโอนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยส้มโอน่ะมันจะมีพฤติกรรมอยู่พฤติกรรมหนึ่งคือ เมื่อแตกใบอ่อนบางครั้งอาจจะมีดอกออกมาด้วย นะคะ ซึ่งในลักษณะแบบนี้นะคะ ควรจะมีการเลือกสารที่มีความปลอดภัยต่อดอกนะคะ ตัวที่3ที่แนะนำก็คือตัวเทนสตาร์ ตัวเทนสตาร์เนี่ยนอกจากจะกำจัดหนอนได้แล้วนะคะ ยังมีความปลอดภัยต่อเกสร
ค่ะ
ของดอกส้มโออีกด้วยค่ะ
อืมค่ะเป็นการป้องกันกำจัดหนอนชอนใบในส้มโอแบบครบวงจรเลยนะคะพี่นกไม่ว่าจะเป็นการป้องกันกำจัดในระยะที่ทำใบเราสามารถเลือกใช้ได้2ตัวเลยค่ะคือตัวไอมิด้ากับตัวเขาดาวนะคะแล้วถ้าส้มโอของเกษตรกรเนี่ยอยู่ในระยะที่เป็นดอกสามารถใช้ตัวเทนสตาร์ได้เลยค่ะรับรองเลยนะคะดอกของท่านปลอดภัยอย่างแน่นอนเลยค่ะแล้ววันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่นกมากเลยนะคะที่มาให้ความรู้และแนวทางดีๆกับเราค่ะ สำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ